หมูแดดเดียวทอดเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันอีกแล้วค่ะ MAMATUKCHANNEL คลิปนี้เรามาทำหมูแดดเดียวกันนะคะ เรามาทำหมูแดดเดียวกันค่ะ เนื้อหมูหั่นเป็นชิ้น เป็นเส้นๆ หั่นเป็นเส้นๆนะคะ ไม่ต้องบางมาก บางมากทอดไม่อร่อยแข็ง ทำไว้ เวลาเร่งด่วน เราก็ไม่ต้องทำกับข้าวเยอะ เวลาเร่งด่วนเขาก็ได้ทอดกินง่ายๆ เป็นเมนูง่ายๆ สบายๆ ติดมันหน่อยๆนะคะ ถึงจะอร่อย ถ้าเอาแต่เนื้อมันเลยก็ไม่อร่อยนะคะ ติดมันด้วย เวลาทอดอร่อย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บแท้ๆเจ้า น้องกัปตันดูการ์ตูนอยู่ในห้องค่ะ ยังไม่เห็นออกมา กวนแม่เท่าไหร่วันนี้ เนื้อหมูหั่นเป็นเส้น ชิ้นตามใจชอบ ใส่กระเทียม เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวแค่นี้เองค่ะ แล้วก็คลุกคลุกคลุกเคล้าๆให้เข้ากัน ทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วเราเอาไปตากกันนะคะ ตากหมูกันค่ะ หน้าบ้าน ตากหมูแดดเดียว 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 ตากใส่ ตะแกรงคอนโด กันแมลงวัน หมูหมักไว้สองชั่วโมงผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็มาตาก ขั้นตอนการตากเสียงดังหน่อยนะคะอยู่หน้าบ้าน เป็นหมู่บ้านจัดสรรเพื่อนบ้านเยอะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย ครับ น้องกัปตัน ตากเสร็จแล้วค่ะ เรียงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ปิดดีๆนะคะป้องกันแมลงวัน แล้ว ตากแดดค่ะ ตากแดดสักครึ่งวันนะคะ นี่จ้าหมูแดดเดียว เราตาก ไว้ครึ่งวัน เก็บมาเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไว้ทอดกินกันนะคะ ยิ้มละรอ ยิ้มละรอยิ้มเหมือน เผ็ดนะ ส้มตำเผ็ด พี่ไปตองเผ็ด เผ็ดนึ่งเห็นไหม ฟักทอง ทองกิน กัปตันกินหมูทอดไม่กินฟักทอง ฟักทองมันดีอร่อย แครอท แครอทก็หวานหวาน
หนอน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 
ลองกินหน่อย แครอทกับเห็ด ยิ้มสินะ ยิ้มหล่อๆทำโอเคได้
โอเค
เหมือนทำไงโอเค โอเค
โอเค
<laughs> นี่จ้า หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ